สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Proudly Present Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรานะคะก็จะมารีวิวชุดของตุ๊กตาบลายและอุปกรณ์ต่างๆของตุ๊กตาบลายนะคะ ก็คือตอนนี้เราจะมาเปิดตู้เสื้อผ้าของตุ๊กตาบลายนั่นเอง มาดูตู้เสื้อผ้ากันก่อนนะคะ ส่วนอุปกรณ์เอาไว้ทีหลังนะคะ ตู้เสื้อผ้าของตุ๊กตาบลายนะคะ เราใช้เป็นกระเป๋าสีเหลืองใบนี้นะคะ ซื้อมาจากอีเกียนะคะ และตรงนี้นะคะเรานะคะได้เขียนไว้ว่าชุดตุ๊กตาบลายเพื่อให้เรารู้นะคะ ว่าเราได้ใส่อะไรไว้ข้างในนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดข้างในให้ดูเลยนะคะ แค่แดมนี่นะคะจะเป็นชุดของตุ๊กตาบลายซึ่งซึ่งตอนนี้เรามีค่อนข้างเยอะนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เรามีสี่ตัวแล้ว เราก็จะมีชุดเยอะหน่อยนะคะ และเรานะคะก็จะมีชุดต่างๆนะคะ ก็มีชุดนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นชุดนี้อะไรอย่างนี้เรามีหางนางเงือกด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆเห็นถุงพลาสติกอันนี้หรือเปล่าคะ นี่ถุงพลาสติกมินเนี่ยนอันนี้นะคะ เราเอาไว้ใส่ที่คาดผมแว่นตา ชุดว่ายน้ำต่างๆนะคะ แล้วก็เรามีกล่องซ่อนไว้ในนี้ด้วยค่ะ เห็นไหม นี่กล่องนี้นะคะ เป็นมือของตุ๊กตาบลายนั่นเองค่ะ เรานะคะมีมือแค่เซตเดียวเพราะว่าสองสามตัวแรกเราไม่มีมือมาเปลี่ยนนะคะ เพราะตัวแรกเป็น body hot dog ส่วนอีกสองตัวเราซื้อแบบไม่มีมือมาเปลี่ยน แต่ตัวที่สี่นะคะ เราซื้อแบบมือมาเปลี่ยนค่ะ เดี๋ยวเราขอเคลียร์เสื้อผ้าออกก่อนนะคะ ชึบนี้เสื้อผ้าเดี๋ยวจะหกหมดนะคะ นี่นะคะจะเป็นมือของตุ๊กตาบลายนะคะ แล้วก็ติดป้ายเอาไว้ว่ามือของตุ๊กตาบลายนี้เป็นกล่องพวกใส่กล่องยาอะไรอย่างนี้นะคะ มีเก้าช่องนะคะ เพราะเรามีมือเก้าคู่ นี่มือของตุ๊กตาบลายนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะด้านใน เดี๋ยวเราหยิบออกมาให้ดูทีละกล่องนะคะ นี่ค่ะเรามีกล่องนี้อันแรกนะคะ เขียนว่าสองนิ้วกับ I love you นะคะ ก็จะเป็นนี่ค่ะเป็นมือแบบสองนิ้วกับมือแบบแบบว่าโพสท่าแบบ I love you นี่สองนิ้วนะคะสองนิ้ว น่ารักมาก ต่อไปแบบ I love you นะคะ เป็นแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ แบบ I love you อืม ก็ให้บายใส่ถ่ายรูปได้นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็นนี่ค่ะ เราเขียนไว้ว่าสี่นิ้วกับกดไลค์นะคะ ก็คือกดไลค์ก็คือไลค์นั่นเองนะคะ นี่ด้านในนะคะ ก็จะมีนี้นะคะเป็นสี่นิ้วค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นกดไลค์นะคะ กดไลค์อย่าลืมกดไลค์คลิปของ Proudly Present นะคะ ค่ะ ต่อไปอันนี้เราเขียนว่าถือแก้วน้ำกับเกาหัวนะคะ ก็คือเรานะคะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไร เราก็คิดประมาณว่ามันอาจจะเป็นเกาหัวนะคะ ถือแก้วน้ำจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแก้วน้ำแบบมีหูนะคะ ก็จะถือเป็นแบบนี้ ถืออย่างนี้นะคะ แล้วแบบเกาหัวนะคะ เรานะคะก็ไม่รู้ว่ามันจะแบบว่าอันนี้ใช้อะไร แล้วก็เป็นเกาหัวเอาแล้วกันเป็นนี้นะคะ เอาไว้งงนะคะ ต่อไปอันสุดท้ายนะคะ เป็นกล่องเล็กที่สุดเลย เป็นสีแดงนะคะ เขียนว่ากำมือนะคะ ก็คือเป็นกำมือทั้งหมดสามอันนะคะ เรานะคะ มือแต่ละอันเนี่ยเราไม่แน่ใจนะคะว่าเขาผลิตมาเอาไว้ทำท่าอะไรแต่นี่ก็เป็นสิ่งที่เราคิดเองนะคะ อันนี้เราคิดว่าน่าจะเป็นกำมือแบบว่าแบบถ่ายรูปถ่ายรูปน่ารักน่ารักเวลาแบบว่าเอารองคางไว้สองข้างอะไรเงี้ยค่ะอย่างนี้ น่ารักมากเลยต่อไปอีกอันนึงนะคะ อีกอันนึง เราคิดว่าอันนี้นะคะ จะเป็นกำมือแบบว่า แบบทำเหมือนแมวกวักอะค่ะ อย่างเงี้ยน่ารักดีนะคะ เราไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรเราก็คิดไปเองนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ เรานะคะคิดว่าเป็น กำมือแบบ เคาะประตู ก็คือเป็นกำตรงๆนะคะอย่างนี้แล้วก็เคาะประตูค่ะ นี่นะคะ ก็คือมีเยอะมากๆเลยนะคะ ต่อไปมาดูเป็นอุปกรณ์ของตุ๊กตากันค่ะ นี่เป็นกล่องอุปกรณ์นะคะนี่ค่ะ แล้วก็เขียนเอาไว้ว่าอาหารและอุปกรณ์ต่างๆของตุ๊กตาบลาย นี่ค่ะถ้าดำมันเปิดมาได้อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะยกขึ้นไปให้ดู ตรงนี้นะคะก็จะเป็นขนมหวานอาหารต่างๆ ชั้นที่สองก็เป็นขนมหวานอาหารต่างๆ แล้วก็มีน้ำดื่มด้วยนะคะ ส่วนชั้นสุดท้ายนะคะจะเป็นจะเป็นพวกกระเป๋าหวี ที่ครอบหน้าที่ที่ใส่ไว้กันผมหน้าม้าแตกนะคะ แล้วก็มีแว่นตาแว่นตาดำนะคะ มีแป้งแล้วก็มี หวีใหญ่นะคะ แล้วก็ไม้แขวนเสื้อหวีอันนี้เป็นหวีที่ดีมากค่ะ ซึ่งเราใช้เป็นประจำนะคะ เป็นหวีแบบนี้ค่ะ ผมหวีออกมาผมสวยเลยค่ะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะกับการรีวิว อุปกรณ์อาหารและของต่างๆของตุ๊กตาบลายนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ Proudly Present Channel กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ